นี่คือไม่เคยได้เปิดเลยนี่คือเพิ่งกรีดเมื่อกี้เลยค่ะทุกคนค่ะตอนที่ได้มาคือตื่นเต้นมากถึงขั้นพิมพ์บอกทุกคนว่าทุกคนเรามา in in inbox กันคือ unbox เข้ามาที่ inbox เล่นใหญ่มากแค่แสนแรกไง สวัสดีค่ะบิ๊มกินแหลกค่ะเดือนนี้จะไม่มีบิมช็อปแหลกนะคะจะเป็น Special อี พี ค่ะที่เราจะมา unbox น้องแสน sub กันเองนี่คือไม่เคยได้เปิดเลยนี่คือเพิ่งกรีดเมื่อกี้เลยค่ะทุกคนค่ะตอนที่ได้มาคือตื่นเต้นมากถึงขั้นพิมพ์บอกทุกคนว่าทุกคนเรามา in in inbox กันแล้วลูกเอกบอกคุณมินน่าจะตื่นเต้นมันคือ unbox เข้ามาที่ inbox ทุกคนเรามา inbox YouTube ก็ YouTube กันอย่างเงี้ยเปิดกล่องกันค่ะทุกคนค่ะแต่งเต้งเต้งเต้งเล่นใหญ่มากแค่แสนแรกไงเกิดมาไม่เคยมีโล่เป็นของตัวเองค่ะอุ้ย เจเดนเย้
รอคอยเธอมาแสนนาน
จริงขอจับหน่อยสิฉันเหนื่อยกับเธอเหลือเกินขอบคุณนะหนึ่งแสนแรกขอบคุณทุกคนค่ะขอบคุณทุกคนที่ sub นะคะขอบคุณค่ะ
Subscriber ของพวกเรา
ใช่ค่ะขอบคุณที่ sub นะคะจะพยายามหาร้านอร่อยมาเสิร์ฟอยู่เรื่อยๆค่ะแต่ฉันว่าคนที่เหนื่อยไม่ใช่มีแค่ฉันค่ะคนต่อไปค่ะผู้ริเริ่มบอกให้ตั้งช่องค่ะมึงจับเลยค่ะ
ดีใจกับพี่บิ๊มกินแหลกเลยนะคะ เป็นคนที่แบบพูดทุกวันว่าทำสิทำสิจนวันนี้มันถึงแสนแล้วก็ดีใจด้วยนะคะ
ขอบคุณ
ขอให้ได้ถึงล้าน sub เร็วๆนะคะ มอบโล่ค่ะ
ค่ะ ไปกินด้วยกันบ่อยๆนะคะ
โอเคค่ะ
อ่ะคนที่สองค่ะคนที่สองถ่ายทุกวันค่ะถ่ายทุกวันเป็นผู้ที่ต้องแบบไม่ว่างก็จะลากมันไปค่ะไม่ต้องเอาไปกับฉันหน่อยเป็นเพื่อนฉันหน่อย
เออดีใจมากแบบว่าแบบเหมือนเราพูดกันบ่อยมากในคลิปช่วงแรกๆช่วงที่แบบเหมือนปิ่มปิ่มจะแสนพวกเราก็จะพูดกันบ่อยมากว่าแบบ subscribe หน่อยเธอค่ะอยากได้โล่อะไรแบบนี้แล้วก็คือวันที่ได้โล่คือดีใจมากว่าแบบได้สักทีแล้วอยากเอาไปอวดชาวโลก
ใช่ช่วงช่วงจะแสนคือกับพี่ต่อคือแบบนั่ง refresh refresh ว่ามันเหมือนจะแสนวะ
เออมันแบบเป็นช่วงพันสุดท้ายที่แบบยาวไกลมากๆที่แบบอีกนิดเดียวอ่ะแม่ทำไมมันไม่ได้สักทีวะอะไรอย่างเงี้ย
เราเรางอกแอคเรางอกแอคมากด
นี่นี่นี่คนนี้ก็ลุ้นเหมือนกันคนนี้คือน้องตัดต่อน้องโฟมก็ลุ้นไปด้วยกันค่ะทุกคน
เออจริงดีใจที่ได้ทำนะคะแล้วก็แบบก็จะคอย support ยายคนนี้ต่อไป
ไปถ่ายกันบ่อยๆนะคะ
นี่ยังไม่บ่อยอะค่ะโอเคก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามบีมก็อยากให้ติดตามต่อไปนะคะโอเค
อีกคนหนึ่งที่เหนื่อยไม่แพ้ใครค่ะ
น้องตัดต่อ
อ่ะหนีบค่ะ
ตาเรือง ละครต้องมาแล้ว
ค่ะละครแล้วหนึ่ง
ไม่หมายถึงให้ดูขอบตาดำ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ subscribe จนถึงหนึ่งแสนขอบคุณนะคะ
ถ้ากี่เทปแล้วนะตัดมากี่เทปคะ
ตัดตั้งแต่ไอติมที่พระโขนงอะ
อ๋อลินฮาโล
อ๋อลินทาโร่
ตั้งแต่ลินฮาโลเพิ่งเปิดจนตอนนี้คือลินฮาโลแบบ
นานมาก
ยิ่งใหญ่สามปีแล้วเหรอจะอยู่กันอีกกี่ปี
ไปต่อนะคะทุกคน
อันนี้บอกตัวเองหรือเปล่าบอกบอกบอก subscriber หรือบอกใคร
บอก บอก subscriber หรือบอกบอก
ขออยู่ต่อไปนะคะ
อยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะคะทุกคนก็นอกจากทีมบิ๊มกินแหลกนะคะก็ขอบคุณโคดโคด้วยค่ะเพราะจริงๆตรงมาจากโคดโคนะคะทุกคนค่ะ ที่มีข่าวว่าเกาเหลากันไม่ได้เกาเหลากันนะคะ <laughs> ยังคงเป็นญาติกันเหมือนเคยค่ะเพียงแต่ว่าพอตอนโควิดใช่ไหมเล่าก่อนเดี๋ยวคนถามว่าเกาเหลาวันแววเขาก็ดูช่องขวดโคแล้วตอนนั้นน่ะฉันว่างเขาก็บอกทำช่องเหมือนกันทำช่องเลยบิมเพราะว่าหาเงินไม่งั้นเดี๋ยวจะจนจนเกินไปก็เลยตื่นมาทำช่องค่ะเพราะแกก็บอกให้ทำช่องก็เลยทำช่องนะคะนั่นแหละค่ะทุกคนคะยังไงก็ฝากติดตามทั้งสองช่องค่ะทั้งโคดโคและบิ๊มกินแหลกนะคะยังเป็น partner ที่ดีกันต่อไปค่ะ
แล้วก็คนอื่นๆด้วยทีมที่เคยผ่านมากับพวกเราเคยแบบเหมือนแขกรับเชิญใดๆทุกคนที่เคยผ่านมาแล้วก็เพื่อนพี่บีมแบบร้านอาหารทุกร้านที่เราเคยไปสัมภาษณ์คือก็ขอบคุณทุกคนเลยที่แบบแบบไม่ค่อยเจอเจอเรื่องไม่ดีเลยทุกคนใจดีกับพวกเรามากๆแบบไม่ว่าจะไปกับพี่บีมหรือว่าแบบไปฮอกเก็ตไปพี่ต่อคือทุกคนน่ารักมากๆแบบทุกคนใจดีกับพวกเราจริงๆ
จริง จริงค่ะขอบคุณทุกคนที่ support ค่ะเดี๋ยวท้ายคลิปจะมีพันธมิตรที่ดีงามนะคะส่งคลิปมาอวยพรขอบคุณมากๆเลยค่ะอันนั้น
ขอบคุณพันธมิตรทุกคนขอบคุณแฟนเพจด้วยที่แบบใจดีขอแบบเหมือนรบกวนก็คือแบบสละเวลามาแบบอัดคลิปให้พวกเราขอบคุณจริงๆค่ะ
ใช่ แล้วก็นั่นแหละไงก็ฝากด้วยฝากตัวกันไปยาวนานๆนะคะทุกคนคะอย่าทิ้งกันไปไหนนะอยู่ด้วยกันก่อนจนล้านเนาะ
ห้าแสนก่อนเอาให้ผ่านห้าแสนก่อน
ห้าแสนห้าแสนยังไม่ได้อะไรไง
เอาเอาให้แสนห้าก่อน
อ่ะอ่ะ
<laughs> ค่อยสิ ค่อยๆนะอยู่กันไปเรื่อยๆคือรู้ว่าช่องมันคงไม่ได้ mass มากหรอกด้วยคอนเทนต์แต่ว่าก็รู้สึกว่าทุกคนที่อยู่ด้วยกันคืออยู่ด้วยความรักจริงๆแล้วความที่เป็นชอบที่เป็นบิ๊มกินแหลกจริงๆอย่างนี้ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณครับถ้าเจอกันแล้วแบบทางนี้ไม่ยิ้มให้ทางนั้นช่วยทักหน่อยนะว่าแบบแบบเป็นลูกเพจอะไรเงี้ยบางทีเดินเดินอยู่กลางถนนจะยิ้มให้ทุกคนมันก็หาทุกคนหนูแบบมันก็แบบงงๆอ่ะก็ทักกันหน่อย
จริงจริง จริง พี่บิมเป็นคนจำหน้าคนไม่ค่อยได้ด้วยเป็นแบบเหมือนเป็นความผิดของเราสองคนด้วยแบบจำใครไม่ค่อยได้
ใช่ค่ะแม่นั่นแหละทักกันมาได้ค่ะทุกคนค่ะเจอกันคือตะโกนแล้วบิมกินพี่บิมสวัสดีอะไรอย่างเงี้ยได้หมด
ขอไทยลงไทยรูป
จะกินข้าวอยู่ทำอะไรก็ได้หมดทักได้เลยแล้วก็ขอถ่ายรูปก็ได้ทำอะไรได้หมดค่ะขอแค่บอกทำให้หมดนี่อ่ะตอนนี้ค่ะทุกคนค่ะไปเข้าสู่ช่วง คิว แอนด์ เอ ค่ะ ต่อไปค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง คิว แอนด์ เอ จ้าคำถามแรกก็คือ อ่ะนี่คำถามนี้ก็คือเปิดช่องให้ช่วยขายทางบ้านจริงๆเป็นร้านของแม่พี่วันพี่แววนะคะชื่อว่าแสงแดดเฮลมาร์ทค่ะอุดหนุนกันได้ค่ะผักออร์แกนิกเพิ่มเติมนะคะจะซื้อที่สันติอโศกกับฐานธรรมพระรามเก้าค่ะคืออันนี้บอกนิดนึงเพราะเคยได้รับคอมเมนต์เหมือนกันบอกว่าพี่บิมกินยังไงให้แบบให้แบบสุขภาพไม่พังอะไรเงี้ยอันนี้ก็ไม่ได้เรียกว่ารักษาสุขภาพเท่าไหร่ทั้งช่องคงรู้ว่าน้องบิมนั้นทานซักกากหมูและของมันใดๆถูกไหมแต่ว่าแต่ว่าเราจะมีแบบ คล้ายๆว่าช่วงพักรบอะทุกคนสมมติหนึ่งวีคบิมออกไปถ่ายบิมกินของแบบโอ้ข้าวมันเป็ดกินกากหมูกินทุกอย่างที่มันใช่ไหมแต่พอถึงบ้านอะเวลาอยู่บ้านก็จะชอบกินผักถ้าได้ดูคลิปน้ำผักกันจะรู้ค่ะว่าที่บ้านกินผักกันโหดมากแล้วบิมก็เป็นคนไม่ติดเรื่องการกินผักด้วยบิมชอบกินผักบิมชอบสลัด rocket ชอบอะไรเงี้ยทุกคนถ้าใครรู้สึกว่ากินเยอะก็ก็พักผักค่ะพักบ้างก็ได้ชีวิตเราอาจจะต้องพักบ้างยิ่งแก่ยิ่งรู้เลยว่าเออถ้ากินมันมากๆบางทีก็ไม่ไหวอยู่บ้านก็ต้องกินผักบ้างค่ะทุกคนค่ะน้ำผักปั่นตามได้นะจ๊ะคลิปน้ำผักยามเช้าค่ะทุกคนเด้งแล้วติ้ง ถูกต้องค่ะ ชื่อเล่นบิ๊มคือบอยไม้สระอิไม่ตีหมอม้า เพราะบอยไม้เป็นอักษรกลาง ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งบนเนาะบอยไม้ฉันออกเสียงได้ห้าเสียง เลขเจ็ดเลยออกว่าบิ๊มค่ะ ทุกคนค่ะ ไม่ใช่บิ๊มนะคะ ชื่อบิ๊มค่ะ จะออกเสียงคล้ายๆคำว่ายิ้มแหละ แต่เป็นบอยไม้สะกดด้วยหมายเลขเจ็ดค่ะ ก็คือจริงๆพี่ต่อเคยทำงานที่แสงแดดเนาะกับทางบ้านของพี่วันพี่แววก็เลยรู้จักกันมาตั้งนานแล้วค่ะสอบเป็นคนช่วยทำหนังสือด้วยนะคะที่บิมออกกับแสงแดดคือจะมีพี่ต่อช่วยด้วยค่ะและหลังจากนั้นก็คือรู้จักกันมายาวนานจ้ะแต่ว่าพี่ต่อเป็นแม่นมนะคะทุกคนคะขอเคลียร์สถานะสงสารพี่ต่อคือพี่ต่อเนี่ยเป็นแม่นมจริงๆคือพี่ต่อดูแลประหนึ่งลูกในไส้ค่ะทุกคนค่ะมาม่ารู้ทุกคนรู้ว่าพี่ต่อนั้นรักและเอ็นดูบุ๋มบิ๋มค่ะ <laughs> แต่ว่าทั้งสองคนยังโสดค่ะทุกคนค่ะทั้งสองคนจีบได้ค่ะ จริงๆก็คือตั้งใจจะไปเกาหลีภายในปีนี้แต่ว่าโอ้ช่วงนี้อ่านรีวิวตอมอเกาหลีเยอะแล้วก็แบบ <laughs> เจ็บไปทั้งหัวใจถ้าเราเป็นคนนั้นที่โดนจะทำยังไงแต่พี่ต่อเขาไปเกาหลีบ่อยมากเดือนนึงแบบสองรอบได้แหละนางก็บอกว่าไม่โดนหรอกแต่ฉันก็ยังยังไม่กล้าพอเดี๋ยว เดี๋ยวไว้แบบตอมอเกาหลีโอเคกว่านี้แล้วเดี๋ยวจะไปเกาหลีค่ะแต่อยากไปมากเลยนะแบบมี list เรียบร้อยเพื่อนพี่ต่อทำให้แต่ว่าปีนี้ตั้งใจว่าอยากไปเวียดนามให้ได้อีกเมืองหนึ่งค่ะแล้วก็นั่นเร็วๆนี้น่าจะมีอีกประเทศหนึ่งแอบเป็นความลับดีลอยู่ มีช่องมาขนาดนี้ก็มีลูกค้าค่ะมีทั้งร้านอาหารและสินค้าแต่อย่างร้านอาหารเราก็จะมี condition ในช่องชัดเจนเลยว่าเราขอรีวิวตามจริงได้ไหมตามประสบการณ์ที่รับจริงอะไรเงี้ยซึ่งร้านอาหารส่วนใหญ่ไม่ติดเลยนะที่เข้าช่องอ่ะตัวไหนที่ชอบแล้วก็ขอตัดมาลงอะไรเงี้ยตัวไหนที่เกิดว่าสมมติมันแบบมันไม่ตรงจริตจริงๆอาจจะมีการคุยกันเกิดขึ้นซึ่งถ้ามันแบบเขาทำได้มาตรฐานอร่อยทุกอย่างแค่มันเป็นรสชาติที่เราไม่ชอบเราก็ยังจะพูดอยู่ดีว่าเป็นแบบรสแบบนี้แบบนี้นะเผื่อคนที่ชอบเขาจะได้มากินแบบสมมติอย่างบิ๊มกินไก่ติดมันแต่ถ้าเกิดตัวไหนไก่มันไม่ติดมันแล้วบิ๊มรู้สึกว่าเออเขาทำได้นุ่มดีอร่อยดีฉ่ำไม่แห้งเงี้ยบิ๊มก็จะบอกทุกคนออกมาว่าเอ้ยถ้าสายลีนน่าจะชอบอะไรเงี้ยคือเราจะแบบเราจะพยายามอธิบายความอร่อยออกมาเพราะเรารู้สึกว่าในเมื่อความอร่อยมันแต่ละคนไม่เหมือนกันอ่ะก็จะพยายามเท่าที่ทำได้ค่ะ คำถามนี้จริงๆแล้ว คือทุกคนอาจจะรู้แหละถ้าตามช่องมานานน่าจะรู้บิ๊มเป็นพวกสุขนิยมทุกคนก็คือรู้สึกจริงๆเกิดมาเพื่อกินกับนอนนะทุกคนคือเคยแบบ ฉันเคยทำงานแบบทำงานหนักมาก่อนค่ะแล้วก็แม่ก็เคยบ่นกับแม่อะไรเงี้ยแม่ก็บอกเธอน่ะลองนอนเฉยๆดูสิเดี๋ยวเธอก็จะเบื่อแต่ปรากฏว่าสุดท้ายแม่ฉันต้องยอมแพ้ฉันค่ะทุกคนค่ะตอนนั้นนอนเฉยๆไปหลายเดือนมากจนแม่บอกเออเข้าใจแล้วล่ะว่าเธอทำได้เธอลุกขึ้นมาทำงานทำการเถอะนะก่อนให้เงินเก็บเธอจะหมดฉันก็แบบ จริงเป็นคนที่แบบถ้าคุณทำได้คุณก็ทำเลยจ้าฉันขออยู่เฉยๆจ้าในแนวนั้นอะแบบไม่สู้ก็เลยคิดว่าเออความสุขก็คงเป็นกินข้าวอร่อยนอนหลับดูซีรีส์ happy ทั้งวันอย่างเงี้ยทุกคน happy มากดังนั้นทุกคนค่ะถ้าทำอะไรแล้วมีความสุขทำเลยค่ะทุกคนค่ะถ้าไม่เดือดร้อนใครทำโล่หด แต่นั่นแหละทุกคนถ้าขี้เกียจก็พยายามคิดเอาไว้ว่าเกิดมาเป็นคนชอบใช้ตังค์ค่ะต้องหาตังค์ให้เท่าที่ใช้นะคะทุกคนค่ะจะได้ไม่ลำบากตัวเองค่ะ ก่อนจะจบ คิว แอนด์ เอ นะคะอยากขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะตั้งแต่สมัยช่องครัว ดอท โค นะแล้วก็ช่องบิมกินแหลกค่ะขอบคุณมากๆเลย
คือจริงๆอ่ะแบบมันมีคนมาช่วยช่องพี่บีมเยอะมากเนาะคือเราเราอาจจะแบบเรากับพี่ต่อคือแอบทำซึ่งก็อาจจะสามารถทำได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่แต่ก็ได้มาประมาณนึงดังนั้นสำหรับคนเหลือๆที่อาจจะไม่ได้ไปขออะไรเงี้ยก็ไม่ต้องเสียใจไปนะคะเพราะว่าเวลากระชั้นมากคิดกันเร็วๆ
เราแอบขอมาเซอร์ไพรส์พี่บิมเล็กๆน้อยๆว่าแบบขอแบบให้ congrats พี่บิมหน่อยที่ครบแบบช่องครบแสน sub แล้วทุกคนก็น่ารักมากส่งคลิปมาให้อย่างล้นหลาม
ก็ไปดูกันบ้างค่ะว่ามีใครบ้างเพราะฉันก็อยากดูแล้วค่ะทุกคนคะไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ อิงวรันทรนะคะ สวัสดีทุกคนที่ช่องบิ๊มกินแหลกล้างโลกนะคะ สวัสดีพี่บิมนะคะ อิงยินดีด้วยนะคะที่ได้หนึ่งแสน sub แล้วนะคะ อิงก็เป็นหนึ่งในหนึ่งแสน sub นั้นนะคะ ก็คือติดตามมานานมากๆนะคะ แล้วก็ตามไปกินหลายๆที่มากๆนะคะ อร่อยหมดทุกที่เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศนะคะ ก็คือจะต้องตามรอยนะคะ ยังไงก็ยังติดตามไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็รอไปกินอีกหลายๆที่ที่พี่บิมพาไปนะคะ สู้ๆค่ะ
ใจเจ็บ ขอบคุณที่ติดตามกันค่ะ
ขอพี่บีมผลิตคอนเทนต์ดีๆใช่ไหมให้ follow พี่บีมแบบได้ดูได้ไปตามกินร้านอร่อยๆอีกซึ่งจะบอกว่าพี่บีมเนี่ยเคยไปถ่ายพี่บีมร้านหนึ่งแล้วอร่อยไม่ถูกใจก็คือพี่บีมก็คือไม่ลงคลิปนั้นแล้วก็ชวนไปถ่ายใหม่ก็คือ
ซื่อสัตย์
ซื่อสัตย์ใช่ร้านแบบคัดมาแล้วจริงๆ
ขอให้พี่บีมนะคะทะลุสองแสน sub ภายในสิ้นปีนี้ค่ะ
ก็คืออีกสองเดือน
อีกสองเดือนมัน
ก็คือสองเท่าในสองเดือน
มันทำได้อยู่
ทำได้อยู่แล้วเพราะอะไรเพราะว่าเขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์
ใช่
ชื่อดัง
ชื่อดัง
ชื่อดังตัวแม่
ใช่
ตัวแม่
ใช่
ตัวมันดา
ใช่ดังกับที่ว่าไม่มีใครเก่งเท่าขิงกับแม่ขิงอีกแล้ว
ถูกต้องมีแค่พอกับแม่พอเท่านั้นแหละที่เก่ง
สวัสดีครับผมโอมนะครับเป็นตัวแทนจากร้านเผ็ดๆครับวันนี้ก็จะมาขอแสดงความยินดีกับช่องคุณบิ๋มกินแหลกล้างโลกนะครับที่ได้ยอด subscribe ครบ หนึ่งแสน sub นะครับยังไงวันนี้ก็ขออวยพรให้คุณบิ๋มมียอด subscribe เยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีคนติดตามเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะเผ็ดๆรักเผ็ดๆเสมอ
พี่บะหมี่
สวัสดีค่ะบะหมี่เองนะคะวันนี้บะหมี่เนี่ยเป็นตัวแทนจากทีมโกรทุกๆคนเลยค่ะมาแสดงความยินดีนะคะที่เพจของพี่วิมเนี่ยครบแสนซับแล้วนะก็ดีใจด้วยจริงๆนะคะพี่ดีใจด้วยมากๆเลยแล้วก็ขอบคุณมากๆเหมือนกันนะคะที่พี่เนี่ยแล้วก็ทีมงานผลิตแต่สื่อที่ดีนะคะต่อวงการอาหารมาตลอดเลยขอให้พี่บิมแล้วก็ทีมงานเนี่ยผลิตแต่สื่อที่ดีนะคะแล้วก็มีประโยชน์ต่อวงการอาหารอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเลยนะคะทำไปเรื่อยๆห้ามหยุดเลยนะคะเพราะว่ามีแฟนคลับรอชมทุก อี พี แล้วก็มีแฟนคลับที่คอยให้กำลังใจพี่บิมแล้วก็ทีมงานอยู่เสมอค่ะรวมถึงพวกเราด้วยนะคะขอบคุณแล้วก็ยินดีด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะทีมโก ร้านชาโรครัก
สวัสดีค่ะ ลานกุลนะคะวันนี้ก็จะมาแสดงความยินดีกับคุณบิมด้วยค่ะที่ได้หนึ่งแสน subscriber แล้ว
เย้
พวกเราก็คือเป็นแฟนคลับคุณบิมมาตั้งแต่ทริปกินแหลกล้างโลกค่ะคุณบิมที่คุณบิมไปญี่ปุ่นแล้วที่คุณบิมไปเวียดนามอะไรเงี้ยแล้วก็ไปตามทุกที่เลยใช่ที่บ้านก็ดูด้วยเหมือนกันค่ะ
ไม่ผิดหวังเลยสักร้านค่ะทุกคนชอบมากร้านที่คุณบิมเคยไปมาแล้วก็จริงๆจะบอกว่าชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบในแบบการบรรยายรสชาติของคุณบิมเวลาแบบว่าไปทานร้านไหนเราพยายามบรรยายให้ผู้ฟังเห็นภาพแล้วก็เหมือนทำให้มันดูน่าอร่อยมากขึ้นนะคะ
แล้วก็หวังว่าคุณบิมจะได้หนึ่งล้าน subscribe ในเร็วๆนี้
ใช่เพื่อเป็นกำลังใจให้นะคะ
คลิปตลอดเช่นกันค่ะ
ใช่ค่ะขอบคุณมากๆนะคะที่ผลิตผลงานดีๆแบบนี้มาแล้วก็เป็นกำลังใจให้คุณบิมตลอดไปค่ะขอบคุณนะคะเย้
สวัสดีครับมาจากร้านตาชูนะครับร้านชาเขียวมัทฉะอยู่ที่สมุทรสาครนะครับก็ขอบคุณพี่บิมมากๆนะครับที่ได้มาทำรีวิวที่ร้านตาชูนะครับก็ได้ข่าวว่าตอนนี้แสน sub แล้วก็ขอให้ช่องพี่บิมแบบว่าโด่งดังแล้วก็ทำแบบคอนเทนต์แบบนี้ไปเรื่อยๆด้วยนะครับขอให้ไปถึงล้าน sub เลยครับหรือว่าเป็นสิบล้าน sub เลยดีกว่าเพราะถ้าช่องดีๆอย่างนี้แนะนำไปไกลๆไปให้ถึงครับทำได้อยู่แล้วพี่บิม
สวัสดีครับเบฟจากร้านเบ็กซ์นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับคุณบิมและช่องบิ๊มกินแหลกล้างโลกนะครับที่ยอด subscribe ถึง หนึ่งแสน sub นะครับยังไงก็ขอให้ยอด subscribe เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจนถึงหนึ่งล้าน sub นะครับผมก็จะติดตามเสมอนะครับสวัสดีครับ
ครับยินดีเลยครับสำหรับแสน sub ขอบคุณคุณบิมที่ผลิตคลิปดีๆสื่อดีๆออกมาก็ขอเป็นกำลังใจแล้วก็แสดงความยินดีด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยสวยไว้สวยด้วย
อันนี้พี่โบโบนะ
ยินดีกับน้องบิมด้วยแสน sub แล้วรางวัลที่คุณคู่ควรอุ้ยเสียงหลงเลยยินดีกับน้องบิมด้วยนะคะที่แบบได้แสน sub แล้วแล้วก็ขอให้ช่องเติบโตไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เป็นขวัญใจชาวกินอย่างพวกเราอย่างนี้ต่อไปนะพี่โบโบเป็นกำลังใจให้และเราก็รอดูวิดีโอของกินอยู่เรื่อยๆเพราะว่าบิมรีวิวแบบจริงใจ I love you ยินดีด้วยนะจ๊ะ คิดถึงนี่มาในลุคแบบหน้าสดใส่แว่นนะพิเศษเพื่อช่องบิมกินแหลกโดยเฉพาะสาธุ เก้าเก้า
อ่ะพี่ชอง
โอ้โห
สวัสดีครับพี่บิมยินดีด้วยนะครับหนึ่งแสน sub ยังไงเราไว้ไปกินอะไรอร่อยๆกันอีกนะครับ
เป็นคนที่ทุกคนต้องอยากฟังเสียงเขามากแน่นอน Auction House ค่ะไปดูได้เสียงพี่ชองภาค
สามารถไปดูวิดีโอที่พี่ชองเป็นคนพากย์ได้ที่ช่อง Auction House นะคะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคนเนื่องในโอกาสนะคะที่ช่องของพี่บิ๊มกินแหลกของเรา มีคนหลงเข้ามาสับตะไคร้ไว้ถึง หนึ่งแสนคนแล้วนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้มีคนเข้ามา สับตะไคร้เยอะๆขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะคะ เป็น สองแสน สามแสน สี่แสน ไปเลยเนาะแล้วก็ขอให้พิมพ์เนี่ยเขาเรียกอะไรหาร้านอร่อยๆมาแบ่งพวกเราเรื่อยๆไปนะคะ แล้วพบกับดิฉันในช่องของคุณบิมเรื่อยๆไปด้วยค่ะ บ๊ายบา
มาบ่อยๆค่ะมาบ่อยๆค่ะ
ย
ยินดีด้วยกับแสน sub ของบิมกินแหลกนะคะ รู้สึกว่าเห็นมาตั้งแต่จุดเริ่มต้นของบิมก็รู้สึกตื้นตันมากว่าตอนนี้นางเป็น influ ท่านหนึ่งแล้ว
ยินดีด้วยที่ได้เอาสิ่งที่ชอบกินมาสร้างรายได้นะคะ
อ่ะมีเซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์
ปอลูกยินดีกับเขาหน่อย
ยินดีด้วยค่ะ
โอเคค่ะจ้า
น้องใบปอขอบคุณนะคะ แม้จะมาแค่แบบนี้แต่ว่าน่ารักมากเลยค่ะ
คนต้นคลิป
อ๋อคนต้นอ๋อคนต้นคลิปก็วันแววก็จริงค่ะเห็นมาตั้งแต่เด็กจริง ๆด้วยค่ะนางก็เป็นคนหนึ่งในผู้สนับสนุนหลักในการบอกว่าทำช่องเถอะก็ขอบคุณวันแววนะคะ ที่เขี่ยให้ลูกจากเตียงมามีวันนี้ค่ะ แต่ว่าน้องใบปอทั้งจริงค่ะ ใจเจ็บ ขอบคุณค่ะ และนี่ค่ะก็คือคลิป unbox แสน sub ยังไงก็ฝากติดตามช่องบิ๊มกินแหลกไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะ ไว้แสนที่สองเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะมาไลฟ์กันอีกแล้วเราไปกินข้าวกันค่ะทุกคน แต่ยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ดูกัน วันนี้ไปเร็วบ๊ายบายเร็วทุกคน ขอบคุณทุกคนผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการค่ะ คือชาวช่อง
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ อ่ะค่ะ ผู้ร่วมทริปวันนี้ค่ะ ผู้ร่วมทริปวันนี้ค่ะยาว
ใช่ enjoy สุดครับ บิมกินแหลกกลับมาแล้วนะครับ เมื่อคืนพี่ต่อคิดฝันเลยว่าอยากกินน้ำมะพร้าวมาก ก็เลยแบบโทรหาพี่ต่อตอนเช้าเลย พี่ต่อมีคิวให้บิมไหม
ทุกคน enjoy นะคะ
ดีใจทุกคน enjoy ค่ะ
แต่ว่าคนพามาคือ
ใช่ enjoy สุดครับ
ยินดีกับหนึ่งแสน sub เจอกันที่สองแสนค่ะ